สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาท่านมา ใส่ชุดญี่ปุ่นนะครับ ชุดยูกาตะนะครับ แล้วก็มาเดินเล่นที่เสาโทโรอินะครับ อยู่ในกทมของเรานี่เองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เสาโทโรอิที่ท่านเห็นอยู่นี้ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่อยู่ที่กทมกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ที่วัดเทพนิมิตรนะครับ เขตดอนเมืองนะครับ ท่านใดอยากจะมาถ่ายรูปใส่ชุด สวยๆญี่ปุ่น แล้วก็มาถ่ายรูปมาถ่ายได้นะครับ แต่ชุดเราไม่มีให้นะครับ ก็คือมีสถานที่ให้ ส่วนชุดก็หามาเองนะครับ ชุดญี่ปุ่นสวยๆนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เวอร์ชันนี้ก็ให้ทุกๆท่านนะครับ สังเกตที่ผมนะครับว่า มีอะไรแตกต่างหรือเปล่าครับ สงสัยจะเป็น ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยมาลูกครึ่งญี่ปุ่น ลูกครึ่งฝรั่งญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูที่ผมนะครับ ที่ศีรษะนะครับ สังเกตดูนะครับ เป็นลูกครึ่งฝรั่งหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ฝรั่งญี่ปุ่นนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็สังเกตที่ผมอีกอีกตามเคยนะครับ ดูตรงศีรษะนะครับ ว่าศีรษะเป็นสีอะไรนะครับ ผมออกสีอะไรนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ